ครับพารวยครับ <laughs> เออเสือใหม่ครับยังคันคือเก่าอยู่ครับ <laughs> เออโอ้ เอาเอา เอาเออโอ้โอ้ตวมเตรียมตวมเตรียม เออ
เดี๋ยวไปกินเติ้ลเลย
เออ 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 โอ้เอาเอา เออเสือใหม่ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนครับ
ต้องดูบอลสิบ
<laughs>
ใครมารวยเติ้ลเหรอ
เออ เมื่อวานนี้กินยาแล้วพ่อ
เต้น
ไม่เติ้ล
หายไปเลยหายไปเลยเนาะ
เออ
จานจานเลย จาน จานเฮ้ย
โอ้ เออ โอ้
เมื่อวานหมดสองพันกว่า
บอก โอ้ยมึงเงินนะเขาสารหลายกระสอบแล้วเนี่ย เฮ้ย
เออ
ดูบ้านดูเมืองเขาฉีดเขาจุกกับมึงไม่ได้
เออ
เมื่อไหร่ เลย
ยาเห็บยาพยาธิ
เออ กินเหมือนบ้านเหมือนเมืองนั่นแหละ
เออ
พูดได้เหมือนคน
แต่พยาธิไม่น่ากินนะเพราะว่าอ้วนขนาดนี้
ยากกินมันมาก
เออ ไม่กล้าแย่งสารอาหารมารวยหรอก <laughs> อ้วนมาก
หงายท้องนอนต่อแล้ว
เออ โอ้ โอ้
ละมีละ
เออ
จากของก็ตื่นสายอยู่เนี่ยก็เลย
เออ ว่าพ่ออายุหายไปไหน
ใกล้กิน
ฮะ
ใกล้ตายแล้วแหละ
อ้าวยัง
วันนี้เหรอพ่อ
สู้กับเรานั่งสบายสบายสบาย
ครับ หนัง หนังฟังครับ <laughs> พ่อบุญเลย <laughs> เออ ไปแล้ว